No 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 no. สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ในเดียวครับวันนี้ก็ อยู่กันแบบชิวๆเลยนะครับ เสียงเป็นยังไงบอกกันได้นะครับเสียงเป็นยังไงก็บอกกันได้ สวัสดีเพื่อนๆใน TikTok ด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกัน เดี๋ยวเปิดคอมเมนต์ดูไปด้วยนะครับพอดี
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไปแล้วไปแล้ว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube ด้วยนะครับ
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
No no สวัสดีครับทุกคนที่ดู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  วันนี้มาชิวชิว ตีเจ้าปลาหมึกยางมันกระเด็นแล้วก็คิว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดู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  แม้ว่าบางทีสู้มันไม่ไหว เดินกับหน้าตยาบางทีสนั่นหวั่นไหวแล้วก็งง แล้วก็งวย ฉันทำได้เพียงเข้าไปตีมันอย่างสวย
โจมตี
ไปดู carry ก่อน
โบคอต รวมตัว
ขอเดินไปดู carry ก่อน No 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 โหมัน flicker ครับผม มัน flicker แล้วหนีไป มัน flicker แล้วหนีไปเดินไปอย่างไวเสียงเป็นยังไงบ้างครับชัดหรือเปล่าครับผม ไม่รู้เสียงชัดหรือเปล่า อาจจะมีกระตุกนิดๆนะครับ ใช้เน็ตนอกสถานที่ครับวันนี้ ใช้เน็ตนอกสถานที่ ใช้อินเทอร์เน็ตนอกสถานที่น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 ี่ ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆใน YouTube ครับผม โดนหัวซะแล้ว ขอดูภาพตัวเองมันตกไหม อ่างเก็บน้ำเหรอครับไม่รู้เหมือนกันครับ
ปกป้องเอทานอร์เยี่ยง
เดี๋ยวค่อยๆปรับนะครับ อาจจะภาพไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ครับวันนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ภาพไม่ค่อยจะลื่น ภาพไม่ค่อยจะลื่น
An enemy has
ทำได้แค่เดินไปมาแล้วก็ลองสะอื้น ฉันไม่ชอบว่าขาด
An ally has
ฉันไม่ชอบว่าขาด
Double kill.
แล้วข้างล่างมันโดนใครตีตายหมดที ตายหมดเลย คนดี อ๋อ อาจจะเปลี่ยนคีย์ช้าหน่อยนะครับวันนี้ มันได้คีย์ไปวะ สวัสดีทุกท่านและเธอ No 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 เดินไปกับเจ้านาตายา ครับพวกมันเลยมันยังซา มันก็อันติ แล้วก็มีเกาะ ส่วนเพื่อนเราก็มาในตอนที่มันไม่เหมาะ Execute เข้าไป กลางลำตัว ตีพวกมันเข้าเลยเธอไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวแล้วก็ไม่ต้องเกรงกันเดินออกไปแล้วก็ตามบีทเสียงเพลง เสียงเพลง รอนาตยาเข้าคิว เธอคิวไม่ไหวก็เดินกลับบ้านชิวชิวอ๋อสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับ โหลืมใส่ เบราว์เซอร์โดโด ตายเลย ฉันก็ตายฮะฉันก็ตายฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับครับ ขอเช็ค เน็ตสักครู่นะครับ เช็คอินเทอร์เน็ตเช็คอินเทอร์เน็ต เช็คอินเทอร์เน็ตเช็คอินเทอร์เน็ต Whoa, oh, no, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เลนล่างกำลังกระโดนพวกมันก็เดินมาเป็นกระบวนการ ตีเธอกระอักกระอ่วนและเธอน่ะคงจะนอนคลาน เธอคงจะนอนคลาน แล้วก็ตายหา กระโดดไป จับมันไม่ทัน มันเดินมาพอดีฉันนั้น จะสตัน ตั้งแต่ราชบุรี ยันกาญจนบุรี วิ่งไปแล้วก็เต้นของผาดาวมายุรี โอ้โอ้โอ้ย สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับอินเทอร์เน็ตอาจจะภาพตุกๆนิดๆนะครับ ทักทายครับผม วันนี้ก็ทดสอบระบบไลฟ์นอกสถานที่นะครับเผื่อเขา หลังเขาน่าจะมีมาไลฟ์นอกสถานที่เรื่อยๆก็เลยต้องมีการ ไลฟ์นิดหน่อยครับอาจจะไม่ได้ไลฟ์จริงจังมากนะครับ ก็ลองก่อนว่าภาพมันเป็นไง
An ally has been defeated.
ว้าวว้าวว้าวสวัสดีคุณพีท420ครับ No no
Has been defeated.
No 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 เหมือนว่าเกมนี้ ฉันจะพ่ายแพ้ เหมือนว่าเกมนี้
An enemy has been defeated.
ฉันจะพ่ายแพ้ ระวังระวังมันเข้ามาตีเธอจนพุงกลาง ผมจะทำอะไรไม่ได้ก็เดินกับเธอแม่นวลนางเดินไปที่เลนกลางกับนาตยาแต่ว่าตอนนี้แมงวีมันมาเยอะมาก แมงวีเริ่มมาวะ แมงวีมาเยอะมาก แมงวีมาเยอะมาก No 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 ไม่ชอบแมงวีไม่ชอบแมงวี สวัสดีทุกคนที่มาดูนะลูกพี่ สวัสดีนะครับคุณพีท420แล้วก็ทุกคนที่ดูอยู่ แต่ผมคงต้องตาย ตายแล้วเธอทำอะไรไม่ได้ก็เดินไปตามที่ใจที่อำเภอ อ๋อ no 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 no
Your team has destroyed a tower.
No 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 สวัสดีครับคุณท่านล้านเธอที่มาดูในวันนี้
An ally has been defeated.
สวัสดีทุกคนที่มาดูในวันนี้ สวัสดีทุกคนที่มาดูในวันนี้
Your team has destroyed a tower.
ผมเล่นโตโรกำลังจะเดินแล้วลูกพี่โอ้ย นั่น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 
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้
วิ่งไปแล้วเคลียร์คลิป
Your team has destroyed a tower.
วิ่งไปแล้วเคลียร์คลิปเลยลูกพี่นี่โอ้โอ้ no
Slayer ออกมาแล้ว
Enemy bloodbath.
สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม เธอก็บอกให้ถอย ไม่งั้นเธอจะงอย โอ้ยวองขาดมันมาเธอตายแน่นอนแม่นวลนาง
You have been defeated.
โอ้ยวองขาดมันมาเธอตายแน่นอน แม่นงคราง สวัสดีทุกท่านนะครับผม โอ้โอ้
Shut down. An ally has been defeated.
อิกดราซิลให้พลังแก่พวกเรา
สวัสดีครับ วิวสวยแล้วครับอ๋อขอบคุณครับผม
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
แต่แมงวีเริ่มมาแล้วนะครับ
An ally has been defeated.
แมงวีมันก็เริ่มมา
Legendary! Your tower has been destroyed.
สวัสดีครับ คุณเจฟฟี่ครับ สวัสดีคุณยูด้วยครับ No no
Your tower has been destroyed.
แมงวีมันเริ่มมา แมงวีมันเริ่มมา แมลงวีมันเริ่มมา แล้วท้าทาย แล้วท้าทาย No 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 no
ปกป้องเอธานอร์เยี่ยงชีพ
ไม่รู้ว่าผม จะทำยังไง ทำได้แค่เดินไป
ระวังเขาของข้าให้ดี
และเดินมา เดินไปแล้วก็เดินมา เลยแก้วตา เดินไปแล้วก็เดินมา อยู่ตามทาง แม้ว่าเจ้า ปลาฉลามมันขึ้นบก ฉันน่าจะเข้าไปตีให้เหมือนเป็นจิ้งจก แต่ว่ามันยิงในตอนที่เรามาซิงอะซอง ยิงแรงยิ่งกว่าปืนลูกซอง นอนนอนนอน ก็โดนเจ้าวอลขาดเข้ามายิงจนผมชะตาขาดทำอะไรไม่ได้ผมนั้นประมาท ก็เลยต้องนอนตายสวัสดีครับคุณยู สวัสดีทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับทุกท่าน ล้านเธอ no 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 no
Been destroyed.
สวัสดีทุกท่าน ล้านเธอที่มาด
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ู สวัสดีทุกท่าน ล้านเธอที่มาดู ทักทายกันได้เลยอยากเห็นพี่เล่น MLBB เดี๋ยวจะไปหัดเล่นนะครับ MLBB MLBB หรือว่าจะ ROV ก็เล่นได้กันทั้งสองเกม ผมนั้นจะวิ่งไปหาเธอประสานงานกันเลยนะตัวเอง อ๋อ วิ่งไปแล้วผมก็วิ่งวน วิ่งไปแล้วผมจะวิ่งชน ไม่ว่ามันเป็นใคร หนีมาอย่างไว หนีมาอย่างไว สวัสดีทุกท่านครับเสียงเป็นไงบ้างครับ เสียงพอใช้ได้ไหมอันนี้ก็เผื่อมีไลฟ์นอกสถานที่ก็จะ เสียงประมาณนี้นะครับผม เสียงมันก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ เสียงมันนั้นจะประมาณนี้ ส่วนผมนั้นกำลังจะหนีมันแรงวี อันติพร้อมแล้วหายาตี บุกเลยลูกพี่อ๋อระวังอย่างเดียวปลาฉลามมันขึ้นบก มันเข้ามาตีเธอนั้นคงต้องใจเหมาะ สวัสดีครับคุณนอนาย โดนซะแล้ว อันนี้มาไลฟ์แบบแป๊บเดียวนะครับเพราะว่า อินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับ มา test เฉยๆ